สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมี เครื่องยิงตะปูนะครับตะปูขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยิงไฟฟ้า ผมใช้มาหลายปีแล้วล่ะซื้อมาประมาณสี่ปีแล้ว ก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับยังไม่พัง ผมไปซื้อที่คลองถมที่กรุงเทพนะครับตอนนั้นผมก็อยู่ที่กรุงเทพ ก็ลองซื้อมาใช้ดู ราคาตอนนั้นก็ แปดร้อย ห้าสิบบาทนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทเขาก็จะแถมลูก ลูกตะปูมาหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ผมมาซื้อเพิ่ม ไอตัว เอฟ ยี่สิบ ก็คือประมาณสองเซนนะครับหนึ่งกล่องเขาแถมตัว เอฟ สามสิบ มาหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องก็ตะปูก็มี ห้าร้อยตัว ห้าพัน ตัวขอโทษครับมี ห้าพัน ตัว ถือว่าเยอะเดียวแต่ใช้ไม่หมดครับยังเหลือเยอะเลย ยังเหลือเยอะเลยนะครับนี่ครับ แต่ว่า เอฟ ยี่สิบ นี่เหลือเต็มกล่องเลย ใช้ไปแค่แถวเดียวครับ คือใช้ดีครับ ที่มานำเสนอให้ดูเพราะว่าผมทำเล้าไก่ผมทำคอกไก่อยู่ทีนี้เพื่อนๆเขาเดินผ่านมาเขาเห็นว่าเออ ใช้งานดีจังเลยซื้อมาเท่าไหร่มันก็ไม่แพงก็เลยอยากมาแนะนำว่ามันใช้งานได้ดีครับ เราใช้งานมือข้างเดียวเนี่ยเราไม่ต้องมีใครมาช่วยจับไม้ อีกมือหนึ่งจับไม้มือหนึ่งก็ยิงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ผมจะใช้ลูก เอฟ สามสิบ นะครับหรือประมาณสามสิบมิลเนี่ยนะครับ ผมจะยิงกับโต๊ะตัวนี้ผมยิงไปแล้วนะครับ โต๊ะตัวนี้ผมก็ตัวนี้เป็นไม้ไม้แข็งนะครับไม้เนื้อแข็ง แต่ว่าสีขาวๆนี่เป็นไม้เนื้ออ่อนครับ เป็นไม้พาเลทไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าผมมาเสริมเอา เอาไม้เนื้อแข็งมาเสริมครับไว้สำหรับวางของไว้นั่งครับ ใช้งานดีนะครับเลยมาเสนอแนะนำให้เพื่อนๆ เผื่อใครสนใจว่าอยากจะ ไปซื้อมาใช้ ก็คุ้มนะครับใช้ไฟฟ้า ก็ยังแรงอยู่นะครับยังไม่มีปัญหาครับ ผมทอดทำไปหลายอย่างแล้วทำเล้าไก่คอกไก่ ทำชั้นวางของ ยิงไม้อัดอะไรต่างๆนานาครับใช้มาเยอะแล้ว ถือว่า คุ้มครับ เดี๋ยวผมจะบรรจุ ลูกนี้เข้าไปนะครับนี่ผมใส่ไปแล้วนะครับผมใส่ไป ที่มันเหลือใส่เข้าไปแล้ว ที่ผมถ่ายทำมือข้างเดียวอยู่นะครับ แล้วก็เราก็กดตัวนี้เข้าไปนะครับ ครับมันก็จะล็อกตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ครับ ครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ผมยิงไม้เนื้อ ไม้เนื้ออ่อนก่อนนะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดข้างหลังนะครับ ที่ลืมลืมเปิดนะ มิดเลยนะครับ อีก ครับ นี่ครับ มันปรับความลึกได้นะครับตอนนี้ผมก็ น่าจะปรับลึกสุดแล้วนะครับเราใช้แรงใช้มือกดหน่อยมิดเลยนะครับ นะครับไม่มีโผล่เลยครับอันนี้โผล่นิดหน่อย แล้วก็ใช้ค้อนตีตีอัดลงไปนะครับ ใครที่ชอบทำไม้ไผ่หรือว่า ไม้ยูคาลิปตัสนะยิงดีมากเลยครับจะบอกให้ ใช้ดีจริงๆไม้ไผ่ไม้ยูคาลิปตัส ใช้ดีๆเลย ลองดูความหนานะครับ นี่ความหนาสองแผ่นนี้ก็ประมาณสองเซนกว่าเดี๋ยวจะลองยิงว่าทะลุไหมครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สามสิบ นะครับสามสิบมิล พอดีเลยครับ ไม้นี่น่าจะสามเซนพอดีนี่โผล่ โผล่มานิดหน่อยครับ ใช้ดีจริงๆ ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อนะครับผมซื้อ ที่คลองถมทีนี้ทุกวันเนี่ยมีเยอะครับ ตามแถว Lazada ตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมีครับมีเยอะเลยผมเห็นเขาวางขายเยอะเลยเขาเขาลงขายเยอะครับ มีหลายยี่ห้อครับแต่ผมก็จะไม่ได้สนใจเรื่องยี่ห้อหรอกเพราะผมก็ไม่เคยซื้อมาผมซื้อตัวแรก ก็ นี่นะครับเขาเขียนอย่างนี้แหละ ไปเจอก็ซื้อเลยก็ถูกใจว่าใช้งานง่ายใช้งานดี เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้นะครับแต่กลัวว่าใช้ไม่เป็น ตัวนี้เป็นตัว ปิดเปิดไฟนะครับเป็น safety ป้องกันนะครับ ตอนนี้ผมยิงไปนั้นผมก็ลืมเปิดเหมือนกัน ทีนี้เราก็มากดไฟนี้ออกทีละ ทีละลูกทีละลูกนะครับกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยครับ กดแล้วพอมันยิงเราก็ปล่อยนะครับ ใช้ง่ายๆครับ แล้วส่วนลูกนี่ก็ใส่ลงไปก็เลื่อนมันเลื่อนออกได้ยาวนะครับใส่ได้แผงยาวขนาดนี้ใส่ได้หมดนะครับ ในมายิงไม้เนื้อแข็งลองดูนะครับ นี่ครับมิดเลย ตัวนี้แข็งนะครับไม้ไม้เก่านะครับตัวนี้ ครับ ครับมิดเลยครับ สนใจก็ลองหาซื้อนะครับ มีอะไรดีๆใหม่ๆหรือว่า ถูกใจยังไงผมก็ใช้ดีผมก็จะเอามานำเสนออีกนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ